นะครับ ก็ติดตามข่าวนะครับ ปรากฏว่ายังไงฮะ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เก้าท่านนะครับ ห้าในสี่นะครับ ให้ลุงตู่นะครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ลุงป้อมมาแทนนั่นเอง ดีใจไหมฮะ เฮ้ ดีใจไหม เห็นมา บอกแล้ว ใครดูอยู่ไหน ไหนลองบอกซิว่า ดีใจไหมฮะ ลุง ลุง ลุงตู่ไปนะครับ ปู่ป้อมมาแทนนะครับ
เสียสวยจัง
ลุงตู่มาแทน เอ้ยไม่ใช่ ลุงตู่ไปนะครับ ลุงตู่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไหน ใครตามข่าวไหมฮะ ว่าตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะ พี่หมอมาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมนะครับ มีใครดูอยู่ไหมฮะ ได้ยินชัดเจนไหมฮะ ไหนลองบอกพี่หมอหน่อยสิครับ คนเข้ามาดูได้ยิน ได้ยินพี่หมอชัดเจนไหมนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนพี่หมอจะหยุดไลฟ์นะครับ ลองบอกหน่อยซิหนึ่งคน ตอนนี้เป็นเวลานะครับ แปลกๆ บ่ายโมงสี่สิบห้านะครับ ปกติจะไม่ไลฟ์ช่วงนี้นะครับ เพราะว่ายังไงฮะ คนติดงานกัน คนที่ดูพี่หมออยู่สามคน ไหนบอกซิสามคนว่าดีใจไหมฮะ ตู่ไปป้อมมาแทนนะครับ <laughs> ลุงตู่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือลุงป้อมมาแทน ลุงป้อมนะครับ พี่หมอวิเคราะห์ก่อน จะมีผลต่อประกันสังคมกฎหมายเราไหมฮะ นะครับ ก็ตอบว่านะฮะ ได้ยินค่ะ <laughs> คนอื่นล่ะครับ ได้ยินพี่หมอพูดไหม ไหนลองบอกซิ feedback หน่อยสิครับ ให้ให้แบบว่า ให้ข้อมูลพี่หมอหน่อย พี่หมออยู่บนรถนะครับ มันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อย <laughs> ตู่ไปแล้วนะครับ ป้อมมาแทน <laughs> จะมีผลต่อประกันสังคมไหมฮะ ไหนลองคิดสิครับ จะมีผลยังไงบ้างนะครับ รัฐบาลนี้นะเพิ่งอยู่มาแค่สามปีนิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังอยู่อีกเกือบปีนะครับ ตัวไอตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมเราจะได้ไปต่อไหมฮะ <laughs> ได้ไปต่อนะครับ ยิ่งยิ่งนะครับ <laughs> ยิ่งนะครับ ลุงป้อมเนี่ยนะฮะสนิทกับลุงสนิทกับเฮียเฮงมากๆนะครับ เสี่ยเฮงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อะไรที่เสี่ยเฮงเสนอนะครับ ผ่านผ่านผ่านแน่นอนนะครับ <laughs> ใช่ไหมฮะ ได้ยินค่ะ ดีใจมากๆครับคุณหมอดีใจเรื่องอะไรฮะ ดีใจที่ลุงป้อมมาใช่ไหมดีใจที่ลุงป้อมมาชิมิ <laughs> ไหนบอกสิใครดีใจเรื่องอะไรบ้างฮะนะครับ เมื่อช่วงบ่ายนะเมื่อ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 ช่วงสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับ ว่านะครับให้นะครับลุงตู่นี่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ ด้วยคะแนนนะครับขององค์นะครับ องค์ผู้องค์นะครับ องค์ตุลาการนะเขาไม่เรียกผู้พิพากษา องค์ตุลาการนะครับ ของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะให้นะครับว่าให้ลุงตู่เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ <laughs> ตอนนี้ใครจะมานี่เหมือนขึ้นอยู่กับตัว เอ่อ ขึ้นอยู่กับตัวพรรคถูกไหมฮะว่าเขาจะเสนอใครซึ่งเขาเตรียมไว้แล้วนะฮะลุงป้อมมาครับ ดีใจไหม <laughs> ดีใจไหมฮะที่ลุงป้อมมา <laughs> ดีใจไหม นะครับเดินไปสั่นไป <laughs> ดีใจไหม <laughs> สั่นนะครับสั่นสั่นด้วยความดีใจ <laughs> เดินไปแบบเดินไปพยุงไปแหวะ <laughs> มีคนแหวะมาด้วย แหวะเรื่องอะไรฮะไหนพิมพ์หน่อยแหวะเรื่องอะไร ลุงป้อมใจดีจะตาย <laughs> ลุงป้อมจะทำให้พระราชบัญญัติประกันสังคมเราเป็นจริงนะ <laughs> ต่อไปใช่ไหมฮะเคยตามเคยตามลุงตู่แล้วไม่ให้พบนะฮะลุงป้อมอาจจะให้พบไหม <laughs> ไปขอพรกดีไหมฮะพรกคืนเงินประกันสังคมเรานะฮะกับลุงป้อมดีมา <laughs> อ่ะไหนลองบอกสิรู้สึกยังไงบ้างฮะตู่ไปป้อมมาเพื่อนๆสิบคนรู้สึกยังไงบ้างฮะ <laughs> ไหนลองลองพิมพ์แล้วตู่ไปป้อมมาจะมีผลอะไรกับเงินประกันสังคมเราบ้างไหม ดีใจเสียใจเฉยๆไหนลองพิมพ์หน่อยสิฮะ คนที่ดูพี่หมออยู่สิบสี่คนฮะ ตู่ไปป้อมมานะครับตู่ไปป้อมมาดีใจหรือเสียใจ <laughs> นะฮะก็ ยังอยู่ในวังวนเดิมๆถูกไหมฮะวังวนเดิมๆ เพราะว่าเขาไม่ยุบสภาถ้าเขาถ้าเขายุบสภาถูกไหมฮะสภาล่มนะฮะก็เลือกตั้งใหม่นี่ไม่ยุบสภานะฮะ เขาก็ใช้นะครับ ใช้วิธีการให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับออกมาบอกนะครับว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะฮะ ได้ยินค่ะดีใจมากๆค่ะคุณหมอดีใจในเรื่องที่แบบรัฐบาลนี้ยังอยู่ถูกไหมฮะประกันสังคมเราก็ต้องก้าวหน้าต่อไป ใช่ไหมฮะพระราชบัญญัติประกันสังคมใช่ไหมฮะฉบับที่ห้านะครับต้องเดินทางต่อไปนะครับช่วงนี้ยังอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานั่นเองนะฮะใครเข้ามาแล้วไหนลองบอก feedback ซิว่าภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับคมชัดนะครับสั่นไหวพริ้วไหวหรือว่าเป็นยังไงช่วยบอกพี่หมอหน่อย ว่าภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะฮะพี่หมอมาเล่าให้ฟังนะครับว่าพี่หมอติดตามนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับจนกระทั่งช่วงบ่ายนะครับก็มีนะครับสำนักข่าวมาบอกนะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ องค์ตุลาการนะครับของคณะนะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยออกมานะครับ คำสั่งออกมาว่าให้ลุงตู่นะครับพลเอกนะครับประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่ฮะยี่สิบเก้านะครับให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับทำให้นะครับลุงป้อมนะครับชาติว่าเป็นลุงป้อม นะครับเป็นแคนดิเดตต่อจากลุงตู่ถูกไหมฮะ ขึ้นเลื่อนขึ้นขึ้นมานะครับกลายมาเป็นรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ดีใจดีใจใช่ไหมดีใจดีใจ ดีใจดีใจถูกไหม
ถึงกับเสียสติไปเลย
เสียสติไปเลย ใช่ไหมดีใจไหมฮะคนที่ดูอยู่ยี่สิบคนลุงตู่ไปแล้วนะครับ bye bye นะครับ say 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 อะไรดีฮะ さよならถูกไหมฮะ goodbye นะครับ goodbye ลุงตู่นะครับอ่ะ งั้นพี่หมอนะครับก็มาเดากันนะครับว่า พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่ห้าเรานะครับที่เรื่องเกี่ยวกับตัวสามขอนะครับขอเลือกขอคืนขอกู้จะเป็นไงก็คงจะเป็นไปตามไทม์ไลน์นะครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรียังอยู่ไปแต่นายกนะครับเลื่อนลุงป้อมนะครับจากรองนายกเป็นนายกนะครับ ลุงตู่ก็ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ <laughs> นะพ้นแต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่า ตัวตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ ยังอยู่ไม่ได้มีกำหนดไว้นะครับว่าจะอยู่ได้กี่ปีกับสองก็คือเขาเพิ่งมารับเองนะฮะช่วงที่ คิดว่าลุงตู่ก็จะยังอยู่ไหมอยู่ นะฮะ รู้สึกยังไงบ้างฮะสิบแปดคนนะฮะพี่หมอก็เลยแบบเออก็ดีวะ นะ <laughs> มันก็ดีกว่านะครับดีกว่าที่จะทำให้ตัว พระราชบัญญัติประกันสังคมเราถูกไหมฮะกลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับมันสุญอะไรนะครับเรียกว่าสุญญากาศนะครับอย่างน้อยก็รู้ว่าเออเขายังมีเวลาทำงานอีกสักปีหนึ่งนะฮะอีกสักเกือบปีนะครับ มันก็อาจจะมีเวลาที่เอาพระราชบัญญัติประกันสังคมเข้าสู่สภานั่นเองนะฮะ ก็พี่หมอก็อัปเดตประมาณนี้นะครับกำลังเดินทางไปทำธุระนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างหรือมีอะไรเคลื่อนไหวนะครับพี่หมอมาไลฟ์นะครับในสิบแปดคนนี้สวัสดีครับก่อนไปกดไลค์ให้พี่หมอหน่อยครับบ๊ายบายครับ ยี่สิบเอายี่สิบคน อ่ายังพูดนิดนึงนะ รู้สึกยังไงพิมพ์ให้พี่หมอด้วยนะครับตู่ไปนะครับป้อมมายี่สิบคนนี้นะครับตู่ไปป้อมมาพิมพ์ให้พี่หมอด้วย มีคนแวะ